ครับ
โอเค speed แล้ว
ครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปไหนเหรอ
โอ้
ไปเชียงคำ ไปกินเหล้าร้านประกาศ
เข้าก็
ข้าวเรียนข้าวเรียนเหล้าเรียนข้าวกินข้าว
กูตะ
ดูไม่เกิดดูไม่เกิดไม่ต้องมาดูฮะ
เอานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
จังหวะออกตัว
Ford Ranger สองคันนี้จะเป็นยังไง
นี่วินาทีสำคัญ
นะครับ
วินาทีสำคัญนะเนี่ย
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ คันส้มไปก่อน
บ่เล่นบ่เฮ้ย
เอาละครับ คันขาวว่ายังไง
บ่จะเล่น
อ้าว คันขาวว่ายังไงครับตอนนี้ไปแล้ว
จะไปก็ไป
สัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ รีบเฮียเลยก่อน
คันหน้ามันดึงอ่ะ
มีหนึ่งคำถามครับ มีหนึ่งคำถาม ฝั่งโป่งไง
หิว เออเขาหิวไง
โอเคโอเค
ไอไอเนี่ยไอเนี่ยไม่ต้องถามถามมันนี่ก่อน
เป็นไงบ้างครับ
สบายสบายครับ
คุณเข้าใจในสิ่งที่พวกผมพูดหรือยังครับ
โอ้ยผมยังไม่รู้สึกเลยครับเพราะผมฝึกมาดีครับผม
เสียบรรยากาศ
โอ้โห
ไม่เยอะสุดท้ายก็ต้องไปใส่เช้าอยู่ดี
เนี่ยบรรยากาศกำลังดี
ชิวชิวกล้องขึ้นแถบคือมันบ่ต้องเห็นฝากระโปรงรถไปเลยเออ
อ๋อ อัน อันนี้ดีกว่า เนี่ยเนาะ แต่อู้ถึงว่าถ้ามีติดอย่างของไม่เกิดก็ แคว้นหน่อยนะ มันจะเป็นมุมบนไปเลยอะ
นี่ถ้ามี เอ่อถ้ามีดีจับอะ
อันนี้ก็จับมือ
จับมืออะ
ตีจับ <laughs> มือ
ระบบมือนวด
เออ มือนวล มือนวม แล้วกูก็ต้องจับนี่ตัวอ่ะอัน <laughs> เดี๋ยวมันไหลตัว
วันเราตอนนี้มีเราเป็นอะไรก็ได้
พัดพาหัวใจพี่ไปถึง
ที่ไปถึง ถึงไหนแล้วครับ
สองแคว บนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง แต่สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบจะ
นี่ดูทางนี่ดูทาง
มันถึงมัน
ดูวิ่งไปเลยเนี่ย
โดนน้อง ฝากระโปรงรถมันสูงชิบหาย
เขาแคบน้องน้ำแบบขี้ต่ำ
ใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงฤทัยด้วยดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนน้องให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องมาอยู่ วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
โอ้ทำบ่เห็นยังเลยวะ ได้หาในรถเนี่ย ขับรถอยู่ ขับรถอยู่ ว่าแล้วก็บอกให้หากำกล้อง ช่วยเหรอ ช่วยช่วยรถกะ
ช่วยเหรอ
ช่วยรถ
ช่วยรถ ช่วยรถเหรอถ่ายโกโปร
โกโปร
โคตรเหี้ย
ช่วยรถถ่ายโกโปร บอกอะล็อกเฟรมบอกอะบอกอะบอกอะไปเลย โอ้มันยังเล่ามันเล่าเนี่ย
เออ กูถ่ายก่อนละไอ้เหี้ย เออ
แล้วก็ถ่ายคลิปกูดูบุรีเนี่ยแม่
ไม่เป็นไร โอ้ยอย่างชิล
สบายอย่าง คลิปตุ๊กมาเที่ยว แต่หาผมซื้อกับมุมเนี่ยดี หาผมซื้อกับมุมเนี่ยดี
เป็นไงบ้างครับทริปเซเว่น
เขาบอกว่าไปไปไปซื้อของเซเว่นกัน
ไปซื้อของเซเว่นเซเว่นมึงอยู่ไกลนะ
เออมาเซเว่นบนดอยทำไมกันทำไมคิงพอคิงพอบรรยากาศหน้าเซเว่นไง
ทะเลหมอกอะ
คุณหน่ะแก้ว
เซเว่นมึงอยู่ไกลวะ
โอ้เก้มโอ้วะ
ร้อยหกสิบเมตร ได้เกณฑ์ยี่สิบแปด เอ๊ะ
โหเหี้ย ใส่ไม่ท้าทายชิบหายเลยว่ะ
มึงสงสารเจ๊งลูกหมูข้างหลัง
นี่นะครับเรามาพาเพื่อนมาลำบากลำบนตรากตรำเดินขึ้นน้ำตกกันนะครับ
หัวหน้าทัวร์จีน
หัวหน้าทัวร์จีนนำโดย เช่าหนีมา มาที่นี่นะครับ และคณะลูกทัวร์ของเขา
แกงลูกหมู
แก๊งลูกหมู
มึงสงสารแก๊งลูกหมูเขาหน่อย
กิ้งกิ้งขึ้นดอยได้ไหม
กิ้งลงบอก
เหี้ย
กิ้งขึ้นมันยากอะกิ้งลงบอก
เห็น กูว่าเห็นหน่อยกูอู้ภาษางูได้เนี่ย โซ่สี่โซ่สามเลย กูว่า กูว่าไอ้ ไอ้ภูมิกับแม็กเกอร์นี่ต้องต้องแข่งกันแล้วว่าใครจะเป็นใครจะอลินใครจะเป็นอลันนะ โด
อ่าหัวหน้าทัวร์ครับผมมอบหน้าที่ถือกล้องให้คุณ
เฮ้ยเดี๋ยว เราไม่รอเขาเหรอ มาถ่ายรูป
เออรอสิเราก็รอเขาหน่อยสิมึงก็ไม่ได้จะมาสภาพจะไปไวได้เลยนะ
เคย
ถ่ายอยู่นะ
ถ้ามึงเคยเล่นกินเฮลปะ
ฮะ
เคยเล่นกินเฮลเนี่ยมึงเอาชุบไปเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเป็นแผลแล้วไม่ต้องไม่ต้องเก็บได้อ่ะนี่ไว้นะ
เออ เดี๋ยวเอาพัน เดี๋ยวเอาพัน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงก็หายากเนี่ยไอ้เหี้ยนั้นยาม่วงแต่ไม่มีดอก เออ ยังบุรีมาล่ะมีอะไรครับอุ้ยอันนี้ออกกล้องไม่ได้ฟิตอะไรครับเนี่ย
เหงา
ก็บอกเป็นก็บอกเองไม่ใช่เหรอไม่ให้เหรอ
ไม่รู้เลย
ไม่เขานัดสาวไว้ข้างบน
เฮ้ย เออ
มึงเหนื่อยหรือมึงรอวะ
ดันแบบทีมชาติสวิต พ่อเหยสัตว์
นอนนอนไง
ให้ทางเลยเหรอ
ให้ทางให้ทาง อะไรเหรอ มึงมึงดูแกงลูกหมูก่อน เฮ้ยแข็งแรงมั้ยล่ะ
เขาแหวกให้ผมมาถ่ายคุณเนี่ย เดี๋ยวไม่ถึงไงเดี๋ยวมาไม่ถึง
โอ้นะไปเคาะระฆังหน่อย
เออไปเคาะระฆัง ไอ้ตรง ผา
เออ แล้ว
เดี๋ยวมาไม่ถึง
ลงมานี่ครับภูมิบอกว่าเราถึงน้ำตกชั้นสอง ชั้นสองนี่มีกี่คนวะภูมิ ทำขยะว่าเอาไปเลย
มาไกลไปกินครับ
เอาไปเลยเอากินไหม แถมข้าวโพดให้